มาครับทุกคนกับข้าวปั้นเกลือมิโซะดาบพิฆาตอสูรครับ
มาลองทำข้าวปั้นเกลือทาซอสมิโซะที่ช่วยเติมพลังง่ายๆแบบนี้ไปด้วยกันครับ
อืมเค็มหวานเคี้ยวมันมากเลยอะ
Let's get it ข้าวปั้นหรือที่เรียกว่าโอนิกิริถือเป็นหนึ่งในเมนูที่มีมาอย่างยาวนานแล้วนะ วิธีทำก็ตรงไปตรงมาให้เราล้างข้าวญี่ปุ่นให้สะอาดอย่างเบามือสัก สามสี่ น้ำหรือจนกว่าน้ำซาวข้าวจะใสก็ยิ่งดีนำเข้ามาหุงด้วยอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งกับน้ำเปล่าที่พอหุงเสร็จปั๊บก็รวนเขาหน่อยพร้อมใส่เกลือลงไปนิดนึงคลุกให้เข้ากันแล้วก็เอามือของเรานะครับจุ่มน้ำเปล่าหน่อยเวลาจับข้าวมาปั้นมันจะได้ไม่ติดมือเอาเขามาปั้นๆโยนๆให้เป็นทรงแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับเป็นไงทำได้ง่ายๆเลยนะมาต่อไปสำหรับซอสมิโซะผมก็จะขึ้นเขาง่ายๆมาจากมิรินโชยุน้ำตาลเคี่ยวให้เขาข้นนิดนึงก่อนที่จะใส่มิโซะลงไปคนให้เขาเข้ากันดีนะครับแล้วก็เอาซอสมาทาบนข้าวปั้นจับเขาลงไปย่างบนเตาไฟกลางๆไม่ต้องแรงมากย่างไปแบบช้าๆทาให้ทั่วทั้งสองด้านซ้ำไปซ้ำมาสักสองทีแค่นี้เราก็จะได้ข้าวปั้นย่างซอสมิโซะสุดเงางามออกมาแล้วครับโอ้ยคือถ้าจะย่างให้ได้แบบนี้ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับห้ามใช้ไฟแรงไม่งั้นมันจะไหม้เอาได้ง่ายๆแล้วยิ่งใครใช้เตาถ่านเหมือนในการ์ตูนกลิ่นย่างก็จะยิ่งหอมขึ้นไปอีกครับ
いただきますอืมอร่อยข้าวปั้นเกลือนี่เป็นความอร่อยแบบ basic มากเลยนะครับแต่พอเขาไปโดนความร้อนกับซอสมันจะมีความหวานความเค็มจากมิโซะนิดๆแล้วก็ความกรอบที่ผิวบางๆอีกหน่อยอ่ะแบบ ยังไงก็ไปไปลองทำตามกันได้คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละโชคดีฮะ